สวัสดีครับมังกรหยกเซียวจ้านเนี่ยเพิ่งจะฉายไป ผมก็ลองไปเช็คกระแสใน Facebook ดู ก็มีแต่คนกรี๊ดว่าโอ้โหก๊วยเจ๋งเนี่ยหล่อมากหล่อสุดๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีประเด็นหนึ่งนะว่าตัวละครก๊วยเจ๋งเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องไม่หล่อหรือเปล่า แล้วมันต้องดูโง่ๆซื่อๆด้วย ดังนั้นก็จะมีความเห็นอีกด้านหนึ่งนะประมาณว่าเขาดูหล่อเกินบท หรือแบบว่าดูยังไม่ใช่ก๊วยเจ๋งอ่ะไม่ได้ดูโง่หรือดูซื่อ หลายคนก็เสียดายนะว่าถ้าไปเล่นเป็นเอี้ยก้วยเนี่ยน่าจะเหมาะกว่า เพราะว่าตัวนั้นมันต้องหล่อ ในขณะเดียวกันก็มีบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรในนิยายเนี่ยบอกแค่ว่ามีบุคลิกธรรมดา ไม่ได้บอกว่าหน้าตาแย่ แค่ในเรื่องเนี่ยมันมีคนที่หล่อกว่า มันก็มีหลากหลายความเห็นกันไป แต่ดูแล้วก็ไม่ได้มีใครตำหนินะ ส่วนใหญ่ก็จะชอบแหละ แค่รู้สึกว่าเขาหล่อเกินบทหรือเปล่า หรือว่าบางคนอาจจะเสียดายว่าหล่อขนาดเนี้ยไปเป็นเอี้ยก้วยดีกว่าหรือเปล่า ทีนี้ในคลิปนี้ผมจะเอาข้อความจากนิยายมาให้ดูกันชัดๆเลยว่า จริงๆแล้วก๊วยเจ๋งต้องหล่อหรือว่าต้องไม่หล่ออะไรยังไง โดยก็จะเป็นข้อมูลจากท้าวมังกรหยกภาค1และภาค2นะ เริ่มกันที่หน้าตา ส่วนใหญ่แล้วกิมยงเนี่ยเขาจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องหน้าตาของตัวละครอะไรมากมายนัก ในส่วนของก๊วยเจ๋งเนี่ยก็จะมีบอกแค่ประมาณว่า บุรุษนั้นคิ้วหนาตาโต ทรงอกหนาเอวยืดตรง แล้วก็อันนี้บอกว่าเห็นคนผู้นี้คิ้วดกหนาตาโต สีหน้าสัตย์ซื่อถือมั่น สวมเสื้อผ้าเนื้อหยาบ คล้ายชายชนบททั่วไป ไม่มีลักษณะพิเศษพิสดารแต่อย่างไร แล้วก็อันนี้ก็บอกคล้ายๆกันนะว่า เห็นก๊วยเจ๋งมีเขาใบหน้า สัตย์ซื่อถือมั่น ลักษณะพื้นเพธรรมดา สวมใส่เสื้อผ้าเนื้อหยาบ ไม่แตกต่างกับคนชนบททั่วไป แต่มีพลังฝีมือลึกล้ำสุดอย่างคาด นั้นเป็นส่วนหน้าตานะ ทีนี้ในส่วนของรูปร่างก็จะมีบอกว่าเป็นคนที่ตัวสูงใหญ่ อย่างนี้บอกว่าในเหล่าขอทานพลันปรากฏคนผู้หนึ่งกระโดดปราดออกมา เป็นบุรุษหนุ่มร่างสูงเด่นไหล่บ่ากว้างกับเป็นก๊วยเจ๋ง หรืออีกตอนหนึ่งเป็นตอนที่ร่ำลาแม่เพื่อจะเดินทางเข้าภาคกลาง ในเรื่องอธิบายว่าลี้เพียมองดูเงาหลังสูงใหญ่ของบุตรชายที่นั่งอยู่บนหลังของม้าสีแดง ห่างหายไปกับทะเลทรายทีละน้อย ทั้งหมดนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาที่มีอธิบายในนิยาย ถามว่ามีสักประโยคไหมที่บอกว่าก๊วยเจ๋งหล่อ เอาจริงมีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ควรจะนับ เพราะว่ามันเป็นการพูดเพื่อจะประจบเอาตัวรอดอะไรแบบนี้ ก็คือตอนนั้นมันมีตัวร้ายตัวหนึ่งที่มีส่วนทำให้พ่อก๊วยเจ๋งตาย แล้วเขาก็โดนก๊วยเจ๋งจับได้ ก็เลยร้องขอชีวิตโดยเหมือนว่าอ้อนวอนต่อดวงวิญญาณของพ่อก๊วยเจ๋งว่า วันนี้ลูกชายของท่านเติบโตหล่อเหลาถึงเพียงนี้วิญญาณบนสวรรค์ของท่านคงปลาบปลื้มยินดี ขอท่านผู้เฒ่าโปรดคุ้มครองดลบันดาลให้เขาละเว้นชีวิตของผู้ต่ำต้อยเถอะ คือมันเป็นการพูดประจบเพื่อจะเอาตัวรอดขอให้ไว้ชีวิตดังนั้นไอ้คำว่าหล่อเหลาอันเนี้ยผมว่าไม่น่าเอามานับนะ ซึ่งถ้าตัดอันนี้ไปก็แปลว่าทั้งเรื่องไม่มีตอนไหนที่บอกว่าก๊วยเจ๋งต้องหล่อ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้บอกว่าต้องไม่หล่อนะซึ่งถ้าเทียบกับตัวละครอื่นไอ้ตัวที่หล่อๆเนี่ยเขาจะบอกชัดเจนอย่างเช่นเอี้ยคังอย่างเงี้ยเขาจะบรรยายเลยว่าหล่อเหลาราวสลักจากหยกอันเนี้ยชัดเจนว่าหล่อกว่าก๊วยเจ๋ง ทีนี้นอกจากเอี้ยคังเนี่ยยังมีตัวอื่นอีกในเรื่องเนี่ยก็จะมีตอนที่เอาอิงฮงเนี่ยเขาพาเอาเอี้ยงเค้กไปสู่ขออึ้งยงที่เกาะดอกท้อ ในขณะที่อังชิกงก็เป็นพ่อสื่อให้กับฝั่งก๊วยเจ๋งก็เลยต้องมีการประลองกันแล้วมันก็มีตอนหนึ่งที่อึ้งเอซือก็คือพ่อของอึ้งยงอะนะเขาคิดในใจว่า หวนนึกถึงหากต้องยกธิดาโทนให้แก่เด็กน้อยเสื่องซึมโง่งมผู้นี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นบุปผางามดอกหนึ่งต้องปักอยู่บนขี้ควายแล้ว เห็นก๊วยเจ๋งยืนอยู่ข้างกายเอาเอี้ยงเค้กเมื่อเปรียบเทียบกันบุคลิกอันสูงสง่าของเอาเอี้ยงเค้กล้วนเหนือล้ำกว่าก๊วยเจ๋งเป็นร้อยเท่า เป็นร้อยเท่าเลยนะอันนี้คือความเห็นจากประมุขเกาะดอกท้ออึ้งเอซือ ทีนี้นอกจากเอี้ยคังกับเอาเอี้ยงเค้กที่เป็นตัวหลักของเรื่องแล้วแม้กระทั่งตัวประกอบก็ยังมีการเอาไปเปรียบเทียบ ตอนนั้นเป็นตอนที่แม่นางเทียนางคิดว่านางหลงรักก๊วยเจ๋งก็เลยออกตามหาพอดีว่าไปเจอกับเล็กกวนเองซึ่งดูดีกว่าตอนนั้นในนิยายบอกว่านางครุ่นคิดคำนึงถึงก๊วยเจ๋งเข้าใจว่าเป็นความรักอันลึกล้ำหาทราบไม่ว่าดรุณีแลกลิรักจิตใจไร้ที่ฝากฝังจึงนึกประเทืองอารมณ์มิใช่ความรักที่แท้จริงวันนี้นางพบพานเล็กกวงเองรู้สึกว่าอีกฝ่ายสำรวยสง่างามทุกประการล้วนเหนือล้ำกว่าก๊วยเจ๋ง คือมีอย่างน้อย3ตัวละครแล้วนะที่ดูดีกว่าก๊วยเจ๋งก็มีทั้งเอี้ยคางทั้งเอาเอี้ยงเค้กแล้วก็เล็กกวนเองแต่ถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าก๊วยเจ๋งหน้าตาแย่นะมันเป็นการเปรียบเทียบเรื่องบุคลิกซะมากกว่าซึ่งทั้ง3ตัวละครนั้นน่ะมันก็ดูเป็นมาดคุณชายทั้งนั้น ในขณะที่ก๊วยเจ๋งเนี่ยจะแบบแต่งตัวซอมซ่อใช่ไหมมันก็ไม่แปลกที่จะดูสง่างามไม่เท่าพวกนั้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลจากในนิยายที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการตีความของแต่ละคน ถ้าในมุมมองผมนะความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าก๊วยเจ๋งเนี่ยไม่ต้องหล่อแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องหน้าตาแย่และถ้าพูดถึงในแง่ของการเอามาทำเป็นหนังหรือว่าซีรีส์เนี่ยผมว่าเลือกคนที่หน้าตาดีไว้ยังไงก็ดีกว่ามันก็จะน่าดูกว่าซึ่งในเวอร์ชั่นที่ผ่านๆมาเนี่ยคนแสดงเป็นก๊วยเจ๋งก็หน้าตาดีกันหลายคนเลยนะซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเนื้อเรื่องอยู่แล้วสิ่งที่เป็นจุดเด่นผมจะมองไปที่รูปร่างบุคลิกซะมากกว่าผมว่ามันควรจะต้องเป็นแบบดูแนวแมนๆ คือถ้าเอาแบบหน้าหวานๆหรือว่าหน้าออกแนวน่ารักมาเนี่ยผมว่าจะไม่เหมาะ มันจะต้องแบบเข้มๆหน่อย ถ้าได้ตัวสูงใหญ่มาด้วยเนี่ยก็จะดี หรือถ้าไม่สูงนะอย่างน้อยก็ต้องแบบมีกล้ามหน่อยๆให้มันดูบึกบึนซะหน่อย จะได้เข้ากับบทนะ แต่ยังไงก็ตามไอ้เรื่องความหล่อไม่หล่อตัวใหญ่ไม่ใหญ่ ผมว่ายังไม่สำคัญเท่ากับบุคลิกของคนนั้น ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเซียวจ้านเนี่ยหน้าตาดูขี้เล่นนะ ดูเป็นคนฉลาดนะ ดังนั้นตอนแรกก็สงสัยว่าจะเหมาะกับบทก๊วยเจ๋งหรือเปล่า แต่หลังจากดูจากตัวอย่างหนังที่ออกมา เหมือนว่าตัวเขาจะดูหนาๆขึ้นหน่อยเนอะ แล้วเขาก็ทาหน้าให้มันดูมอมแมมดูเข้มๆ ดูกร้านแดดลม บวกกับสีหน้าที่แสดงออกมา เอ้ยผมว่ามันก็ดูดีอยู่นะ แต่ยังไงก็ตามส่วนตัวผมยังคิดว่าเขาเหมาะกับเอี้ยก้วยมากกว่า ไม่งั้นถ้าเขาจะทำภาค2มาเนี่ย ผมยังนึกไม่ออกว่าจะให้ใครมาแสดงเป็นเอี้ยก้วย ที่แบบทั้งความหล่อและความนิยมได้มากขนาดเนี้ย น่าจะหายาก อันนี้ก็เป็นความเห็นผมนะ แล้วคุณล่ะคิดอะไรยังไงบ้าง ใครไปดูกันมาบ้างแล้ว ชอบไม่ชอบยังไงคิดว่าเหมาะกับก๊วยเจ๋งหรือเปล่า คิดว่าก๊วยเจ๋งมันต้องหล่อหรือว่าต้องไม่หล่อ หรือชอบเวอร์ชันไหนที่สุด หรือไปดูมาแล้วคิดว่าแสดงออกมาดีไม่ดียังไง ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็มาชวนคุยเท่านี้ ปิดท้ายขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ